สบายดีสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนพบพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้นาสิมาเปิดกล่องของฝากพี่น้อง กล่องของฝาก กล่องของฝากจากพี่ใบม่อนจากกรุงเทพจ้ามันฝากยังมาให้พี่น้องสองกล่อง นาสิบอกราคารับฝากพี่น้อง ราคารับฟังนี่นะคนลาวได้ไปรับนะกล่องนี่ ราคา200 บาท ราคา250 บาทจ้า ก็กล่องนี้ราคา300 บาทพี่น้องค่ารับเนี่ย550แพงบ่เหตุผลที่เขาบอกว่าอยากให้ฝากของมาเป็นจังซี่แหละเห็นบ่ มันแพงไหนจะค่าฝากฝั่งนั่นราคาฝากฝั่งนี่
แม่หาเสือ
พี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าสิมีหยังแน่ กล่องกระเปียกเขาไปหลับมาเมื่อวานแล้วฝนตกห้ำคือลมแห้งแท้ เดี๋ยวว่าได้สิโลกาแล้วสิมาอีกนะ มีดมาดูสูง กล่องกระเปียกโอ้ยกล่องคนไปหลับมาเมื่อวานเลยเปียก
จ้าจ้าเอาดิ
ขนม
มึงอย่าเล่นนะตี
เอาขนมนี่เอา
ตีขอขนมขนมกระทงไง เป็นลูกอมบอก
จานเดียว ถั่ว
เอาตัวนี้
อันนี้ขนมนะจ้า
เฮ้ป้าป้ามาเล่นกันอยู่นะพายมาละ
จะเฝ้าแกะ เบิ่งยับไป โอ้เข็มขัดก็มี เก่งพี่น้อง
เออ
เก่งยีน สวยอยู่
ฮัลโหล
เอาเนี่ย
ตาตัวพี่ตาพี่พี่
มา
เด็กหน่อยกับสุลมุนเอาไปแกะเร็ว
มาได้จังแกะมาได้จังแกะ แกะตรงนั้นก่อนนะ
มีแต่ขนม แกะถุงนั่นก็พอเราสูจะแกะอะไรถูกละ
แกะถุงนึงแกะ
กินเท่าละถุงกินหลายอย่าง นี่ก็เก่งยีดจ้ะพี่น้อง
ตาขนมมันนี่กระเซ็บนะ
ป้าเด็กน้อยญาติขนมกันพี่น้อง สุลมุนวุ่นวาย
เอานี่กินอันนี้นี่
ก็มีรองเท้า
เอาตัวนี้
ผ้าใบคือขู่ใหญ่เลย
แกให้ละตี
เกือบอันนั้นเตบาท
เอาอันนั้นมาใส่นะจานมาใส่ไว้
โอ้ยก็พี่ดอก แต่กางเกงยีนนะจ้าใส่ไปนั่นใส่ไปนี่โอ้ยเปียกเอาไปตากก็สวย
เหลือไป
เสียงชุลมุนวุ่นวายญาติขนมกันโอ้ย
ใส่น้องกินเลยทีนี้ อืม
เขาก็อยากแก้ฮอมีแก้ฮอหนึ่งก็พอ
เท้าสดสูงก็มี แต่ว่ากางเกงลายแห้งเพิ่นบอกอยู่เอ้ยไปม่อนว่าเอ้ย
มาป้าไปกิน ว่าแกเถอะ
เออ
ฝากกางเกงไปให้ลายเด้อพอลล่าว่า
มันเป็นห่อเป็นห่ออยู่กับแก้แล้วคือปันกันกิน
เวลาใส่ไปนั่นไปนี่ใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่น
เอาไหน
กางเกงแต่บ่รู้ว่านางสิใส่ได้บ่จ้าสงสัยเอวใหญ่กว่านาง
ใช่เอา
พระเอาแบบ
ตัว
เอาความ
ยัง
ใหญ่ๆ
เก่งลงไปแล้ว
กินเลย
เป็นผู้สาว
แน่เขา
มึงจะไปกินยังไง
เอามากินด้วยกัน
กินยังนี่ลูกหล่ะ
เสื้อผ้าพี่น้อง แต่กางเกงนะจ้า
ไหนเนี่ย เนี่ยก็ลืมเลย
เหยียบนะ
กินยังนี่แหละลูก
โอ้แม่นหน่อยๆสมกันหลายกิโลกางเกงยังเหลือจักโต
อาไปไม่อ่านนี่เอาออกมาเลยมีไว้มันสิมันอันนั้นมันอันนั้นเข่าได้
ใส่ปลาไว้
มีแต่กางเกงพี่น้องเบิ่งไหม
เอาออกเอาออก
กางเกงเป็นตาใส่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเอ้ยเบิ่ง
ปลาไว้ ปลาขึ้นมาใส่นั่น
กางเกงยีนใส่ไปใส่ก็ได้
เอาทำไมจะเอาออกก็ได้
เอาไหม
เอา
ข่าวอาดิดาส
อันนี้ไว้อ่านเนี่ยไว้ ล้มออก
เบอร์ยังวะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เอามาให้ขนมแบบ เลยนะ
ขนม
เด็กน้อยมักกินขนมกระญาติกัน
เนี่ยบอก
มันจะทาโร่
รองเท้ากันหลายขนาด
เอาปลา
ตัวเบี้ย
ได้หนึ่งนะ
38นางใส่ได้อยู่กับ 38
โอ้เสียเลย ลบ
อ้าว ลูกหล่ะ
ผักหวาน
ไปกินน้ำแหน่ลูกสี
เสื้อผ้าจ้า
แฮปปี้ คือเท่าไหร่
ว่าลงแล้ว
เจ็บเลย
อ้าว
ว่าต้องไป
เสื้อผ้าผ้าพัดคอพี่น้องเอ้ยเต็มแต่เสื้อผ้า
อย่างนั้น
ตัดที่ใส่ผ้าพัดคอ
บ่อันนี้
นี่ได้หมวกใส่เลยจ้า
เนี่ย น้ำหอมบอก
น้ำหอมบ่
ตายน้ำหมวก
อันนี้น้ำหอม
บอนี่ของมันซื้อมาให้
เนี่ย
ยาสามัญประจำบ้าน
อามาพี่ไปจะลองใส่ของ
นั่งดีๆ
เอาใส่เอง
นะเห็นแล้วนะ
อย่าง
โบ
ยังยาแถบมัน
ก็ยาสามัญประจำบ้านยากินในเฮือนเท่านี่แหละ
บอก
สวยด้วย
แต่ว่าเพิ่นฝากอันนี้ไปให้บอกเพิ่นอยู่ว่าเอื้อยข่อยอยากได้อันนี้เด้อเราก็ฝากมาให้
เรียกว่าซื้อยาเสริมความงาม
นี่ มีหลายอย่าง
เอาแม่ป้าเนี่ยอันนึงโบนะ
แมวกินน้ำเนื้อดีนะพวกนะ
ให้บอล เอาให้แก้วตัวนี้ สวยตัวนี้เอา
โอ้ย
เนี่ย
มานี่โบไปให้อะละจางแล้ว
เอาไปดีได้เอาไปเอาไปเด้อ
เป็นผู้สาวจริง
เออ
เอาไป
ผู้ชายก็ได้ใส่ก็ใส่ได้
พอแล้วให้ แม่
บ้ามันก็จะใส่โบ
เออ แม่แล้วก็มีเยอะใครเอา
ออกขึ้นใช่แล้ว
อยู่กับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ยก็เสียงดังในจักหน่อยอยู่กันหลาย
โอ้ยเอามาเบิ่งดู
บอกมีอยู่มึงจะเอาให้
คน
ปลาเหลืองมันออกเลยเนี่ย
เบิ้ง
ได้รถพาเรือ พาบอกเดี๋ยวเด้อไปใหญ่เขาไม่ได้เอาจะเลย
เอองามนะ
เอาไปดูทาโร่แหละ
ตังหูลิ
กัน
เอื่อย
ทาโร่นึก
เอามาพี่ไว้เก็บ
ปสติกก็มีพี่น้อง
ตานไปตัดผมเหรอ
แต่ผมให้เขาที่ใส่
ตัดแต่แม่ผมนะ
มันลูกหลาไว้
ถ้าบ่บัวล้านได้ไหมเด้อ บอ
ก็ตั้งหูจ้าโอ้ยบริการใส่น้ำออกงาน
มาลูกมา
เอาโบราณ
พอดีจ้า
เลยเนี่ย
ให้ลูก
งามเลยล่ะ
เอ๊ะมันหัวละ
งามชมเยอะ
นี่
เอองาน
ตึกตีนเลยอะชมอะ
หัวโหลกหัวล้าน
อะชม
ใช่
แปะเช้าไป
ยันพาแม่เบื่อมา
ป้านะหัวอัน
ครีมกับลิปสติก
เบิ่งลูก
สีสวยอยู่เด้
เขาเหมือนนักกระโดดฮะ
พอได้ เอาหมักเลยค่ะ
จักโตจักขนมเว้ย
ละ ละ
ใส่จาน
คือบอกกินเนี่ยจะ
พี่น้อง
อยู่ในหันบ่
น้อยหนึ่ง
ผัวบ่มีแต่กินยาคุม
เอามาให้คอยอ่ะเอามาให้คอยพี่
คอยสั่งได้ด้วยนะ
เอามาให้ก่อนในกล่องนึงนะป้า
จะได้แบ่งกันพละกล้องอะไรโอ้
เมื่อแรงเขาจะกินแน่เขาไม่ได้กินลายนะ
เอามา คอยอยากต้องการอันนี้แหละมันบอกเป็น
บ้านเฮานะเขาบอกว่ากล้องละเท่าใดบ้านเฮานะ
ป่านั่น กล่องละ 60,000
100 กว่าบาท
60,000
100เกือบ200
200บ่แล้ว
180 เลยอยู่ไทยนะ
200 มี 200
60,000แต่ว่าอยู่เทพมัน 100 กว่าบาท
ว่าอยู่ไทยนั่น
อ่ะท่านฟังฮูให้เบิ่งนะ
100 กว่าบาท
อยู่ไทยซื้อกินนี่แล้ว
คอยไปซื้อมานั่นน่ะคือจังหวะ
180
ทำไมครับผม
60หรือ 70,000นี่แหละ
แม่เขาบอก
65,000ในบ้านด่านคอยซื้ออยู่สวรรค์นะ60,000ซื้อในห้างเขาโลด
65,000
จึงได้60,000น่ะ
ก็
ซื้ออยู่ไทยนะ180 บาท
ไม่เอา
บ่ ฮอดบ่ได้แอนอยู่ไทย
นะ
อยู่ฮอ
180ก็อยากได้แอน
ไม่เอา
บอกเพิ่นไปว่าใจยังมาบอกว่าอยากได้ยาคุมไดแอนมากินเพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วเพราะว่าเวลากินยาแล้วนางอ้วน
170 180
เขาจะเอา
ก็กินยานี่แหละนางอ้วน
แม่จะเอาเมียนยังเขาใหญ่
อยู่กรุงเทพนะ
เพิ่นก็เลย
แม่
สั่งกล่องเดียวซื้อมาให้ 3 จ้ะ
เขาอยากได้เป็นจันเขาใหญ่เขาใหญ่
ใหญ่นะให้อาสอนให้ละสาวซื้อให้
อย่างอะไร
บอกเขาจะเอา
ต้มหู
อยู่ลาวนะหาซื้อยาก
แม่เขาอยากได้
เขากินแต่ไดเขากินแต่แอนนา
หูหูไม่ ไปซักเลยมันเกิด
น้ำสวยแต่บอกเลยสีใจแต่ ถ้าเราหัวเป็นใจดี
หอยออมนะ หอยจันนะ
เบิดเลยเด้
หมดแล้ว
บอก
บุยฟูนะ
กางเกงอะไรแห้งพี่นางใส่ได้เด้อมีแต่
การยังใส่งามนะ
เอาไป
เอวใหญ่แตงไม่ใส่ได้
เอาไปจับเอา
เอาแต่
กัดพอลล่ากับอัมมาล่านี่แล้วพี่
ไปได้สุดได้ เอาไปรถ
ทุกคน
กางเกงมีพอได้ใส่ได้จักคนดอก ก็สิให้ลูกให้หลานนี่แหละ พี่น้องเอาไป
ใช่ได้คนปี
ต้องผู้ชายหรือเปล่า
ใส่
ตัวนั้นนะ
แม่เอา
ไม่ได้บอกด้านนะ
หาแตง
ลีนะจ๊ะ
ให้ลูกจานเนี่ย
เอาปีให้มึงต้องหาจะบาทลูกอาจจะใส่ได้ตัวไหน
ใช่ได้
ลีนะจ๊ะ
แต่ทางยังขามันยาวกว่า
ส่งคาบาน
เราบอกเอาหรอก
คาบาน ส่งคุณยิง
เอาผู้หญิงแตงใส่ได้อยู่แล้วแตงมันเอวใหญ่
เอาแตงมาใส่ได้
จับไปไว้
ผู้ชายก่อน
เอาไป
ได้ค่ะโอ้ย
มันเปียกเราไปตากก่อน พี่น้องกำลังรับของฝากแล้วก็ขอบคุณเอื้อยใบมอนหลายๆเด้อฝากของมาให้จ้า
แตงกระแตงใส่เห็ดเวียกอยู่แล้ว
พี่น้อง ของเวลาฝากมากับค่าหลับมันกระแพงพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย
เห็ดเวียกกับอะไรคือเก่า
มันยังสมมอนกับมีบ่
ถ้าพอได้อยากฝากมาก็ฝากมาได้จ้าจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะยินดีรับฝากเบิดจ้า สินน้ำใจของฝากรับเบิดจ้าพี่น้องอีหยังก็ได้แล้วแต่ก็สิฝากให้แต่ว่า ค่าฝากมันแพง
แม่
อันนี้เพิ่นกะเสียค่าฝากพังพุ่นมาแล้วแล้วเพิ่นกะโอนค่าฝากมาไว้อีกฝั่งนี้อีกก็พอดีเป๊ะ 500พี่น้อง
เอาตัดยาวตัวนี้
ถ้าสมบอกไหมลูกเนาะ
ซองกล้องนะ 550 บาทค่าฝาก
งามเนาะ
เอาไป ส้มโพดค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ
ย่าง
เออเอามาแม่เลย
เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย
ย่างก็จะได้เยอะ
เอาไป
ขอบคุณเด้อจ้า
ไปให้ไปชมโพสชมเพจนะ
ขนมก็แจกเล็กน้อยแล้วเรียบร้อยแจกเล็กน้อยก็มากินขนม
เอาเยอะแยะเห็นไหมคุณใช่
เอาแม่จะเอาหรออ่ะแม่จะเอา
ไปจำศีลจำถึง
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าเอื้อยขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยใบบอนเด้อที่ฝากของมาให้
ยังหนึ่งจันกระปุก
ขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยจ้า
มาชุดนอนนะ เอาเบิ่งค่ะ เสือมันก็แบบนั้น
สบายดีจ้า
ทุกกระบอกได้เสือนะ